สวัสดีเช้าวันที่ 14 มิถุนายน 2565 กับบรรยากาศฟ้าฝนตกมาอีกแล้วในภาคอีสาน เข้าสู่ห้วงฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกร ทั่วภาคอีสานและทั่วประเทศไทย สำหรับคลิปนี้สิมาวิเคราะห์ความสำเร็จของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาวิเคราะห์กันว่าวงนี้เฮ็ดหยังออกมาคือปังคือดังอยู่ตลอด บ่ว่าการออนทัวร์ทางกรุงเทพฯ และปริมณฑล คนแน่นเวทีกันทุกเวที และล่าสุดการออกซิงเกิลใหม่ของบอสโจ โจ ยมนินทร์ ล่าสุดทะลุ 1 ล้านวิวไปแล้วในเพลงผัวนอกสมรส และติดแฮชแท็กมาแฮงอันดับที่ 6 ในยูทูบ มาเบิ่งว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหยัง เฮ็ดอิหยังออกมาคือประสบความสำเร็จ มาฟังกันเลยนะครับ อันดับแรกในความสำเร็จของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงที่สืบทอดกันมายาวนานรุ่นต่อรุ่น เป็นมรดกทางหมอลำในภาคอีสาน มีตำนาน มีประวัติศาสตร์ มีสตอรี่ให้ได้เว้ากันมากมาย จากการเป็นมรดกทางวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสาน และเป็นหมอลำที่ปรับตัวได้ทันในหมอลำยุคใหม่ หมอลำออนไลน์ หมอลำโซเชียล สังเกตว่าจากฐาน FC ในเพจเฟซบุ๊กกว่าล้านคน ในยูทูบกว่าล้านคน เป็นหมอลำคณะแรกๆ ที่มีฐาน FC ที่หนาแน่นที่สุด จึงส่งผลต่อวง เป็นผลดีต่อวง เพราะฐาน FC ที่เหนียวแน่นของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหมอลำที่ทีมบริหารที่แข็งแรง บ่ได้ผูกติดกับบอสโจคนเดียว ในทีมบริหารมีหลายๆ คนที่ยังซอยบอสโจ บ่ว่าการขับเคลื่อนวงหรือการปรับปรุงวงอีหยังต่างๆ ก็มีคนที่ซอยเหลือ เป็นทีมที่บริหารที่เหนียวแน่น สังเกตว่าทีมบริหารกับทีมกับศิลปินบ่ค่อยก้าวก่ายกัน บ่ว่าผู้บริหารสิเว้าไปทางใดก็ไปทางแนวทางเดียวกัน ส่งผลความสำเร็จให้แก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีศิลปินคุณภาพอยู่ในวงกันหลาย จะเห็นได้ว่าในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีแต่ หมอลำวงใหญ่ มีศิลปินรถแห่ และศิลปินคุณภาพเต็มวง ศิลปินอยู่ในวง แม้ผู้หนึ่งผู้ใดมีอาการเจ็บป่วยหรือไปในวงบ่ได้ก็สามารถทดแทนตำแหน่งกันได้ แม้สิขาดผู้ใดผู้หนึ่งไปก็สามารถแสดงแทนกันได้ และเป็นวงที่ศิลปินนิ่งที่สุด บ่มีเรื่องดราม่า บ่มีข่าวเรื่องทะเลาะเบาะแว้งออกมาให้เฮาได้เห็น และเป็นหมอลำที่บ่หยุดนิ่ง มีกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ ในสื่อออนไลน์ รวมทั้งการสร้างผลงานในด้านซิงเกิลหรือเพลงต่างๆ ปีนี้บอสโจ ยมนินทร์ก็ออกซิงเกิลมาแล้วสองซิงเกิล จบแบบเท่ๆ ก็ประสบความสำเร็จไป และล่าสุดผัวนอกสมรสกำลังสิตามมา ออกซิงเกิลได้บ่ถึง 2 มื้อ ยอดทะลุไป 1 ล้านวิวแล้ว และเป็นวงที่เปิดกว้าง เป็นมิตรกับสื่อโซเชียล จะเห็นได้จากเพลงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกเพลงที่เปิดซิงเกิลออกมาหรือมีซิงเกิล ศิลปินทุกคน ศิลปินรถแห่สามารถเอาไปคอฟเวอร์ เอาไปร้องได้ ทางวงบ่ได้หวงลิขสิทธิ์ จึงเฮ็ดให้เพลงต่างๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีคนเอาไปร้องกันหลาย จึงเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ว่าสิออกเพลงใดก็ปัง มาวิเคราะห์ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหยังเขาถึงประสบความสำเร็จ ว่าการจัดองค์กร ศิลปินที่มีคุณภาพ เป็นมิตรกับสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียล ศิลปินทุกคนอยู่ในวง บ่มีเรื่องดราม่า บ่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีข่าวว่าคนนั้นออกจากวงหรือไปอยู่หม่องอื่น รวมถึงประวัติศาสตร์ ประวัติของวง การสืบทอดกันมายาวนาน การสืบทอดวัฒนธรรมทางหมอลำ ที่ส่งรุ่นต่อรุ่น จึงเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงประสบความสำเร็จจนถึงทุกมื้อนี้ และมาติดตามกันต่อไปว่า อนาคตสิเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาไปจั่งใด และสร้างผลงานอิหยังมาให้เฮาเบิ่ง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ